สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official FC ต่างจังหวัด FC ต่างประเทศ FC ทั่วโลกค่ะ ตอนนี้แม่นางตองอู มาแบบด่วนๆ พาผู้ใดมา คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พาแม่สำมาอย่างคะ
มา
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่
อุดร อยู่อุดรค่ะ
อยู่ค่ายทหาร
ค่ายทหาร ค่ายประจักษ์
ค่ายประจักษ์ศิลปาคม
ค่ะ มื้อนี้พาลูก
มารับลูก
พาแม่สำมารับลูก ยินดีกับแม่สำ ลูกชายปลดทหารพี่น้องก็สิได้เบิ่ง
ปลดทหาร จ้า
ก็สิได้เห็นลูกชายโตจริงๆ โตแท้ของแม่สำ ตองอูก็บ่ทันได้เห็นเนาะ
แม่น
เพราะว่ามาจอดรถรอตอนนี้ก็คือน้องประชุม อบรมเรียบร้อยแล้ว ก็คือต้องฮับกลับบ้าน ยินดีกับคุณแม่ด้วย ลูกชายปลดทหารแล้ว
มาแต่เมื่อคืนนี่ซ้อมเต้นแล้วก็แม่นว่า
ซ้อมเต้นแล้วก็ได้พามาเลย
พามา ตองอูก็พามาจ้ะ
ค่ะ พี่น้องค่ะ
ก็เคยว่าเว้ากันไว้เนาะ ก็ว่าตองอูพาเขาไป
จ้า
ตองข่อยพาไปดอก ก็เลย
จ้า
เลยให้พามาค่ะ
ค่ะ มื้อวานนี่เพิ่นโทรนำๆ ก็คือแบบ
เลยโทรนำ
ก็ติดธุระอยู่ แต่ว่าเราก็ยังไม่ให้คำตอบ ก็คือแบบว่า ก็ต้องได้พามาคือเก่า เพราะว่าบอกกับแม่ลาวไว้แล้ว ตั้งแต่อันนี้ตองอูถ้าสมมุติว่าลูกชายอันออกจากทหาร พามาฮับแหน่เด้อ ข่อย
บ่มีรถ
พึ่งพาอาศัยแหน่เด้อ ข่อยบ่มีรถ แล้วข่อยก็อยู่พู้น แล้วข่อยก็ไปบ่เป็นมาบ่เป็น ตอนนี้ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พาแม่สำมาฮับลูกชาย เดี๋ยวพี่น้องก็สิได้เห็น ตัวจริงๆ ตัวแท้ของน้อง ที่ตอนที่เราทำคลิป
ปีใหม่บอก
เฮ็ดคลิปอันไป
ช่วงนั้นปีใหม่เนาะ
ไปหยังก่อนเนาะ ที่ว่าคิดฮอด
เอาไปเล่นอยู่จังหวัดชัยภูมิ
จ้า คิดฮอดลูกชายหลายไห้ ลูกก็ไห้ แม่ก็ไห้ แต่ว่าปลื้มใจ <laughs> สิไห้นำ Yes ก็คือแม่สำแบบว่า ตื่นเต้นแฮง ตื่นเต้นที่จะเห็นลูก
ตั้งแต่พัดไปก็บ่ได้
จักปีแล้ว
จนสิได้ปีแล้วนี่ นี่ล่ะ คันแม่บ่มานี่ก็คือนั่งไห้ว่าตอนมาก็ว่า
ช่วง
ตอนมาแม่ก็ได้มาเยี่ยมเทื่อนึงเนาะ
จ้า
วังมาเข้าค่ายมาเป็นทหารใหม่ๆ
จ้า
ก็หลังจากนั้นมาแล้วก็แม่ก็ไปนั่น ลูกก็อยู่นี่ เมือบ้านก็แม่ก็บ่ได้อยู่ แม่ก็อยู่นำสาวน้อยพุ้น
จ้า อยู่บ้านพักพู้น ไปมาลำบาก
ไปมาก็ลำบาก ก็เลยลาครูมื้อคืนนี่
จ้า
จ้า ซ้อมเต้นแล้วปุ๊บมื้อคืนนี่ก็คือว่าไปลาครูปอ เพิ่นว่าครู อันข่อยลากลับบ้านรับลูกเด้อ ซั่น เพิ่นว่าสิไปจักมื้อ ก็ได้ไปจักสองมื้อนี่ล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้
จ้า
เออ ไปเดินทาง
ตื่นเต้นบ่ สิได้เห็นหน้าลูกแล้ว แต่ว่าปีกว่า
ๆ ปีกว่าๆ ไป ปี ลูกก็ไห้เด้บัดนี้ ลูกอันแบบที่ว่าน้อยใจ
น้อยใจ
โทรศัพท์ไป
เดี๋ยวตองอูสิเว้าสู่ฟัง เป็นหยังคือว่าน้อยใจ คือแม่ไม่มีรถมา อยากให้ลูกกลับเอง แล้วแม่ก็คือแบบไม่ได้อยู่บ้าน ก็คือแบบแม่อยู่บ้านแพง แต่เว้ากันอยากให้ลูกกลับไปบ้านเอง เพราะว่าไม่มีรถ
จ้ะ
ตอนนั้นยังไม่มีรถ มันก็ดึกแล้วเนาะ มันก็ดึกแล้ว บัดนี้พ่อนั่น พอแต่เว้าอันนี้จบปุ๊บ ตองอูก็เลยถามแม่สำมีหยังเป็นหยัง ก็ค่อยฮู้จักรายละเอียดตรงนี้
ก็เลยตองอูก็เลยว่า เออ มีหยังน้อ คันบ่จำเป็นก็บ่นั่นโทร
แม่นแม่นค่ะ
ก็เลยว่า ก็เลยบอกมา เออ ค่อยกลับฮอดห้องพักจั่งคุยกัน
ก็เลยเห็นอันนั้นแล้วว่า อันนี้ก็เลย เออ เพราะว่าเฮาจำคำนี้ไว้
จ้ะ
ว่า เออ อาโอ คุณแม่ ถ้าบ่มีรถมีหยัง คุณแม่ก็บอกตองอู เดี๋ยวตองอูสิซอย ก็มาถึงวันแล้วที่ช่วย
จ้ะ
พี่น้องก็ถ่าเบิ่งถ่าชม
ถ่าเบิ่ง
เออ ลูกชายแม่สำสิเป็นหน้าตาแบบใดหรือจังใด เพราะว่าตอนนั้นโทรกล้อง
โทรอัน
หน้าจอมันก็ลายเนาะ มันเสถียร มันก็
ตอนนั้น
อันเน็ตก็บ่ดี เออ
ตอนเฮาถ่ายกันตัวนั้นก็ได้
โทรมา อ่ะ พี่น้องค่ะ
จ้ะ
ถ่าเบิ่งจ้ะ
ก็ให้ได้พามาฮอด
แม่น ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้ว อันนี้เราอยู่ในค่าย
จ้ะ อยู่ตอนนี้
ค่ายทหารจ้ะ ค่ายประจักษ์ค่ะ ถ่าเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้มาแล้วค่ะ ไป โว้ย
เออ แม่ไม่มีอะไรให้นอกจากหัวใจ ดีใจที่ได้หาลูกแล้วก็ภูมิใจล่ะค่ะ ปลดทหารแล้ววันนี้ก็ให้เป็นคนดีของแม่ไปตลอด
ลูกชาย
บ่ได้กอดโดน
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแม่สำนะคะ
ให้ขึ้นรถ
หน้าตาดีบ่ ว่าซั่นว่า เอฟซีว่า ถอดแมสหน่อยลูก ถอดแมสหน่อยครับ น้องตา นี่ นี่
ลูกชาย
ลูกชายค่ะ
ลูกชายนี่แหละค่ะ
มาแล้ว
หลายจนเกือบเป็นปี ยังได้มากอดลูก แม่ก็ไปหาเงิน พ่อแม่ไป พ่อแม่ลูกก็เป็นทหารกลับเมือบ้านก็อยู่บ้านคนเดียว อยู่ห้องผู้เดียวเวลาเมือพัก
เวลาพัก
เวลาเมือลาเมือพัก ก็อยู่คนเดียวเงียบจังซี้นะ ก็สิคิดฮอดแม่ แต่แม่ก็คิดฮอดลูกคือกัน
บ่ได้เห็นกันโดน แม่อยู่พุ้นกะ จักว่าสิเป็นแบบใด
จักสิเป็นจั่งใด
เออ จักสิลำบากหรือมีความสุข เฮาบ่ฮู้จัก เพราะว่า
แม่น
ลูกก็อยู่ตรงนี้
ลูกก็อยู่ตรงนี้ ซี้นะ
ต่างคนต่าง
แม่น
ใช้ชีวิตคนละอย่าง
คนละแบบ
คนละแบบ
ว่าเมื่อคืนนี่ก็ม่วนเนาะ ว่าไปจั่งใดก็ไปโทรหาเจ้า
ค่ะ
คืนเนี่ยก็เลยว่า เออ จั่งใดก็แบบด่วนๆ ว่าเถาะไปเนาะ
ด่วน ด่วนอีหลี
ด่วนอีหลี เมื่อคืน
ด่วนอีหลี จนว่าฉันมาเบิ่งแชท
แบบซ้อมเต้นแล้วข้อยก็อาบน้ำหยังแล้วก็โทรหาเจ้า ข้อยก็ไปแต่งของไว้ ข้อยก็ไปลาครู ลาครูปอว่า ลาเมือบ้านจักสองมื้อเด้อครูปอ ว่าจั่งซี้ กลับเมือไปฮับลูกเพิ่นน่ะ เลยมาแบบด่วนๆเลย หาลูก ไปขึ้นรถ
ไป พี่น้องขา เห็นแล้ว ของมีส่ำนี้เตะ บ่มีหยังอีกแล้วแม่นบ่
มีบ่ลูก
พี่น้องขา เห็นแล้วค่ะ ลูกชายแม่สำ ไป ขึ้นรถกัน อ่ะ พี่น้องขา ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย ออกจากค่ายนะคะ จากเอากระโปรงกระเป๋าออกจากค่ายเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปอำเภอบ้านผือเนาะ บ้านเกิดของอันคุณแม่สำเนาะ
กระโดด
รถกระบะมันจอดอยู่เนี่ยครับ
ตรงจอดรถนี้ใช่ไหม ทะเบียนอะไร
กระบะเนี่ย
กระบะ 149 ว่าสมอหรือหยังก่อน หนึ่งเรียง
เลี้ยวไปเลยครับ
เออ เลี้ยวไป
นั่นนี่พ่อ
ได้ละ
ย่างเข้าห้องน้ำ
บ่เห็นเพิ่นโดน อยู่ไส คันคนดี มีแต่คนฮักคนแพง นี่บ่
แม่เพิ่นนั่ง เอาไปหา
มาคุณแม่ก็มาฮับลูกชายบ่
พี่ตูน
ใส่ลูกชายคุณแม่เด้
อยู่นี่ละ
เด้
นอนโกดโทรศัพท์นี่นะ
โทรศัพท์อยู่นะ
ป้า สิมากดคักกดแน่แท้ คุณแม่ก็มาฮับลูกชายคือกันนะคะ
โอ้
หมู่น้องตา เอา ต่างคนต่างปลื้มจิตปลื้มใจลูกชายกลับบ้านกลับซอง
ไปนำข่อยบ่ซั่น
บ่ไปว่าลูกว่าแม่ไปกินข้าว
เออ กินข้าวก็ได้แต่ไป ไป ไป มันเสียเวลา
ค่ะ
ไปซั่น
เสร็จแล้วคุณพ่อผู้ขับรถ ปะปะปะ
ข่อยเห็นลูกข่อยนำข่อยก็อดกลั้นน้ำตาบ่ได้ ข่อย
โอ้ย ข่อยเห็นมาตลอด
ข่อยบ่มาดอก ข่อยปุ๊บเนี่ยข่อยว่าปากมาเห็นแต่แม่คนอื่นมา คันข่อยบ่ได้มาคนนี้คือข่อยสิบ่ได้มาอีก เพราะว่ามัน
มันเป็นลูกฮักข่อยตัว
โอ้ย ข่อยก็ภูมิใจ
ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งแยงซอยเรา
ขอบคุณหลายๆ
เออ
ลูกฮักตัว ว่าซั่นมันสิอยากไปหา
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
แม่ก็ใกล้น้ำหมอลำ
เออ เป็นหยัง ป้า ป้าสันป้าเข้ามา
แม่เราฮู้บ่ว่าเจ้าอยู่กับอัน โอ้ สาวน้อย
เว้าให้ฟัง
อ๋อ ลูกชายเว้าให้ฟัง ป้า คุณแม่ ไปพี่น้องค่ะ เดินทางมานี่ เดินทางไปบ้านผือจ้า โอ้ย ดีใจ ดีใจนำ ดีใจนำ
นี่แหละเราเป็นในแต่อย่าถิ่มเพิ่นลูกอย่าปา
แม่
เพิ่นผูกเป็นแม่ฮักเป็นลูก
สม สมกับอันนั้นเพิ่นฮัก
เพิ่นฮักเพิ่นแพงแบบว่าเอาเป็นว่าบ่มีพ่อ แล้วก็มีแต่แม่ก็คือจังว่าล่ะข่อยโอ๊ย ข่อยว่าสิให้
มีแต่แม่ แม่ก็ต้อง
แม่ก็ต้องออกไป
ทำมาหากินเนาะ เลี้ยงชีพเลี้ยงตนไป
ไปแบบ
โอ้ย น้ำตาข่อยสิไหล
แต่บ่แม่นหยังดอก คือ เฮาก็โดนเนาะ หลายปีเนาะ โอ้ ก็เป็นปีซ้ำแต่มันนั่น
แล้วบัดนี้ เวลาเพิ่นเรียกผู้ปกครองจังซี่ แม่ก็บ่ได้มา
แม่ก็บ่ได้มา บัดละคันข่อยก็นอนคิด คืนนี่ข่อยก็เลยแบบ
นอนคิดหลาย อันนั้น แม่แท้ๆ ก็บ่ได้มาแล้ว อันแม่ฮักมาแทน
เห็นแม่ผู้อื่นมาจังซี่นะ เห็นแต่แม่ผู้อื่นมาวันแม่จังซี่ ก็บ่ได้มาให้ลูกกอดลูกจังซี่นะ ได้แต่โทรแล้วก็ลูกก็น้ำตา ตาแดงก็เลย ก็ลูกก็ไห้ไปวันแม่กับแม่ ค่ะ บ่ได้เห็นแต่ผู้อื่นเขาไปแม่ ค่ะ กอดลูกกอดแม่จังซี่นะเฮาก็เลยคันบ่ได้มาตอนนี้ล่ะ
ค่ะ
ก็จะ
คุณแม่เพิ่นก็อยู่อุดรนี่บ่
อยู่อุดรนี่นะ แม่
สามพร้าวเนี่ย
บ้านสามพร้าวบ่
โอ้ บ้านสามพร้าว
แม่นครับ
เฮาบ่ได้มารอบนี้ก็คือคันเจ้าว่าพาข่อยมานี่ก็ คือเฮาก็มันก็ซ้อมแล้วก็เปิดวงแล้วคือยาวเด้อแม่นบ่ล่ะข่อยก็บ่ได้มา
แม่นค่ะ
นอกจากสิมาเล่นบ้าน
บ่ลูกชายไปนั่นเฮ็ดงานนำเต
บ่ไป
อันนี้ก่อนเนาะ
เออ อันนี้ก่อน นี่นั่นก่อนยัง
คันแม่นบ่มีงานอันนั้น อันนี้ก็ค่อยอันนั้นไปนั่น เป็น โอ้ย หลายแผนกโพด วงเฮาหลายอย่างหลายแนว
อันเขาก็ว่าแม่ไปหาเอาลูกมาอยู่นำบ่ซั่น
เด้
เขาก็ถามอยู่
บ่
เขาถามมา โอ้ย
ดีใจจนกั้นน้ำตาบ่ไหวเนาะ แม่สำเนาะ
มาแม่นางข่อย คันเจ้าบ่พาข่อยมา ข่อยบ่ได้มาอีหลี ต้องโอ้ข่อยนะ ข่อยก็นั่งนอนคิดม่วนไปซื่อๆ
นอนคิด เพราะว่าอัน
ว่าข่อย
พ่อแม่อัน พ่อแม่อันนั้น
วันแม่แม่นวันแม่ข่อยก็บ่ได้มาจังซี่นะ ความหมายนะ ข่อยก็บ่ได้นั่นกับลูกเนาะ ต่างคนต่างอันลูกอันแบบพัดคล้ายๆ พัดพรากกัน ลูกกับมาทหาร แม่ก็ไปหาเงิน
ต้องไปหาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงหยังไป เพราะว่านั่น แม่น ลูกอยู่ตรงนี้ก็
มีกันแค่สองคนก็บ่ได้อยู่กับลูกจังซี่นะ ความหมายนะ
ค่ะ
คันเฮาบ่ได้มามื้อนี้ก็คือข่อยก็สิซ้อมลำไปแล้วก็เปิดวงแล้วคือ
คันแม่น คันแม่นตองอูบ่ได้พามาก็คือ
พ่อก็บ่ได้มา
น้องก็ต้องกลับเอง
เออ นั่นล่ะ ก็สิกลับนำจังซี่ล่ะ เพิ่นก็สิมาฮับแม่ฮัก สิไปนำแม่ฮัก
ค่ะ
จังซี่ล่ะ ก็สิเห็นแต่แม่ผู้อื่นมาฮับ
จ้า
สิความหมายมันน่ะ ก็บ่เห็นแม่ฮับ แม่มาฮับเนาะ ก็สิว่าจังซี่
ค่ะ
ความหมาย เพิ่นก็เลย
รีโตนเนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ
ทุกข์สิยาก ครอบความทุกข์ความยากเนาะ คันบ่ทุกข์บ่ยากมันก็บ่ได้ไปจอบไปหาดอก โอ้ย ข่อยยามลูกก็นั่นล่ะ บ่ทุกข์บ่ยากก็สิบ่ได้หนีจากกันกับลูก มันจะให้ลูกเป็นคนดี เป็น
ค่ะ
มีแต่คนฮักคนแพง
จ้า
ผู้แม่ฮัก
ผู้แม่ฮัก
ก็เว้าเต็มปาก
ผู้แม่ฮักเพิ่นก็เป็นตัวแทนให้
เป็นตัวแทนให้
เป็นตัวแทนให้วันแม่
นี่เพิ่นก็ยังว่าลูกชายข่อยเลยล่ะ
เคยเห็นแต่อยู่ในโรงเรียนเนาะ เคยเห็นแต่เด็กน้อยประถมจังซี่ พ่อแม่บ่อยู่ เอายายเอาหยังไปแทน เอา
แม่น
อันนั้นป้าเอาลุงจังซี่แหม
แล้วบัดนี้ผู้อันนั้นเด็กน้อยมันบ่ว่าแต่เด็กน้อยไห้เด้ ของเฮาไปเห็นเฮาก็
คือได้ยินข่าวว่านั่น
เฮาก็ไห้
อันนั้นน้องต้าน้อยใจอยู่ว่า แม่มาบ่ได้ ถ้าแม่มาบ่ได้ก็ไปเองแม่นบ่
ไปเอง ก็สิแม่นแม่ฮักนี่แหละ
ผู้ไปส่ง ไปขออาสาไปส่ง
แม่นอาสาไปส่งวันนั้น กับเพิ่นนี่ล่ะคอยอันนั้นมาตลอดนี่
จ้า
ว่าเป็นแม่ฮัก แม่บ่เห็นว่ามีแต่คนก็ถามว่าแม่ไปไส บัดนี้ผู้ลูกนี่ก็ว่า เออ แม่ก็ไปหาเงิน ไปนำหมอลำ
จ้า
เออ พ่อใดพ่อบ่มี เออ ก็มีแต่แม่ ก็เคยเลี้ยงลูกมาก็ว่า เออ เฮาก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
จ้า
เลี้ยงลูกมาก็ถือว่าข้อยเก่งหลายเติบอยู่ตรงหาเงินเลี้ยงลูกมา ลูกข้อยกินนมลำบากมา
จ้า
หาเงินบาทใดสลึงใดเฮ็ดผมได้อยู่บ้าน ไปรับจ้างบ่มีงานก็รับจ้างรีดผ้า ซักผ้า รีดผ้า เขาจ้างเฮ็ดหยังถูบ้าน ทำงานบ้านข้อยก็เอาได้เงิน จ้า ก็ซื้อนมมาทอนไว้ให้ลูกกิน
มื้อนี้ดีใจหลาย ครบกำหนดที่จะมารับลูกชายแล้ว คันแม่บ่มาก็บ่ได้
บ่มา
บ่ไหวแล้วแม่นบ่
บ่ ข้อยคันบ่มีเจ้ามาล่ะ คือความหมายมันก็พุ้นละบัดนี้ ก็จนกว่าหมอลำสิได้มาเล่นแถวบ้านเฮา หมอลำบ้านเฮา
มัน
จังอันนั้น
สิมีบ่ล่ะ
จังว่า
<laughs> ส่วนสิมี ส่วนสิมี คันสมมุติว่าเขาน้องเขาอยู่นี่ เจ้าก็สิได้มาหาอยู่บ่
เจ้าก็จบเจืออยู่ที่ว่านั่นล่ะ ข้อยก็คิดว่าลูกข้อยก็สิไปเฮ็ดงาน แม่นบ่ล่ะ
เออ
ก็สิบ่ได้พ้อกับลูกเด้อบัดนี้ ก็จบเจืออยู่ ข้อยโทรหาเจ้า เจ้าก็โทรทักหาข้อย เจ้าก็บ่ลืมคำเว้า เจ้าก็พาข้อยมา เจ้าบ่เคยว่าตั้งแต่ข้อยย่างก้าวไปอยู่นำสาวน้อย เจ้าก็บอกเคยเว้าเนาะ ว่า เออ เจ้าก็เคยชวนข้อยอยู่ตลอดว่าคันพ่อนั้นบอกก็ข้อยสิพาไป ก็บอกข้อยอยู่ตลอด
พี่น้อง น้ำตาของแม่ค่ะ วันแม่ก็บ่ได้มา
วันแม่ก็บ่ได้มาไหว้ ได้เห็นโทรศัพท์แล้วบัดนี้ก็
กัน
กลับบ้าน
เฮาก็
เฮาบ่ล่ะ
กะคันบ่มา คันบ่มาฮับ
เฮาก็ไห้
เออ เฮาก็
เฮาเห็นลูก
เห็นผู้อื่น พ่อแม่ผู้อื่นมาฮับลูกฮับเต้า ผูกคอต่อแขน เอิ้นคงเอิ้นขวัญลูกเนาะ กลับบ้านกลับซองเนาะ
บ่ได้กลับมาเลย
เห็นแล้วเขาว่า เออ เห็นแต่ลูกเขาก็สิเห็นแต่แม่คนอื่นมา แม่อยู่ไสสินะ
บ่ได้ กลับอยู่
ก็คิด ลูกก็เห็นลูกคุยโทรศัพท์ซุมื้อแม่สิมา
บ่เป็นหยังดอก เอาที่ช่วยได้ยายสำ ฉันก็บ่ได้มีอีหยังมากมาย ฉันซอย
หลายๆ ที่เจ้านั่นต้อง
ฉันซอย ฉันก็ซอยได้ส่ำนี้ล่ะ ฉันบ่ได้มากมาย บ่ได้อีหยังดอก อ่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้กะน้องกะขึ้นรถแล้ว พร้อมที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ ไปพักผ่อนจากอบรมกะตั้ง 3-4 ชั่วโมง เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ เดี๋ยวพาไปบุกบ้านยายสำ เดี๋ยวไปดูบ้านยายสำว่ายายสำแต่ก่อน ตั้งแต่บ่ทันได้เป็นแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ยินข่าวว่าทำร้านเสริมสวยแล้วเป็นแบบไหนบ้าน ลักษณะบ้านเป็นแบบไหน พี่น้องฝากติดตาม โปรดติดตามคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่นางตองอูกับน้องตาและกับแม่สำขอลาไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ ตอนนี้ขับรถก่อน พ้อกันใหม่จ้า ร่ำๆ รวยๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ตองอูกับแม่สำนั่นด้วยค่ะ ฝากกำลังใจให้แดนเซอร์สาวอายุ 53 ปีของเราด้วยนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ